วาระสุดท้ายที่ผู้ป่วย จะมามาถึงช่วงการแห่งความตาย วิธีการที่เราจะช่วยผู้ป่วยในวาระสุดท้ายนั้น คือวิธีการที่สร้างการรับรู้ในสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดขึ้นในจิต เนื่องจากว่าจิตของผู้ป่วยเขาก็ได้รับความทุกข์จากความเจ็บป่วย ได้รับความหงุดหงิดจากความเจ็บป่วยได้รับความกระสับกระส่ายด้วยเวทนาที่บีบคั้นจากความเจ็บป่วย จิตย่อมไม่ตั้งอยู่ในสิ่งที่เป็นกุศลการที่จิตไม่ตั้งอยู่ในกุศลเวลาละชีวิตไปหลังจากตายเนี่ยย่อมไปสู่ทุคติแน่นอนฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดที่เราจะช่วยเหลือเขาได้คือการบอก สิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดการรับรู้ในจิตการบอกสิ่งที่เป็นกุศลให้เกิดการรับรู้ในจิตก็คือบอกการระลึกถึงพระรัตนตรัยด้วยบทระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าพุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าการบอกอย่างเงี้ยคือบอกให้จิตได้เกิดการรับทราบในคำคำนี้พร้อมกับให้ จิตของผู้ป่วยนั้นระลึกถึงคำคำนี้ย้ำย้ำซ้ำซ้ำติดต่อเนื่อง นี่คือทางแรกที่เราจะสามารถทำได้ทางที่สองก็คือการ ประกาศบทรัตนปริตคือเอาบทรัตนปริตมาอ่านเลยว่าทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือโลกอื่นหรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ทรัพย์เครื่องปลื้มใจและรัตนะอันนั้นที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี นี่คือรัตนะอันปาณีตในพระพุทธเจ้าด้วยสัจจะวาจานี้ขอ ท่านจงพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงการบอกสัจจะอย่างเงี้ยจะทำให้จิตเกิดความเบิกบานในการรับฟังจิตที่เบิกบานในการรับฟังจะตั้งอยู่ในกุศลจิตที่ตั้งอยู่ในกุศลนั้นย่อมไปสู่สุคติได้แน่นอนแต่บทรัตนปริตมียาวกว่านี้นะอันนี้เป็นตัวอย่าง